รักคือมันสิ มันเด็กเข้าใจไหมหัวใจเธอยังไม่รัก ใจของเธอมันไม่ว่าง อยู่บ้างสิว่าไง คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรจะโดนสักทีว่าไงว่าไงว่าไง
เฮ้มาแล้ว
แล้วไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็พอรู้ดูดี ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่ใจทำไงเมื่อเธอหัวใจ มันรักเธอ สวัสดีครับสวัสดีปลายปลายเด้อ
สวัสดีครับ
รอบสุดท้ายเด้อรอบสุดท้ายเด้อร้องช่วยกันดังๆนะครับ ไปเป็นมือที่อ้าวยัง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 ไม่มา
โซโล่อยู่ยังโซโล่อยู่ เดี๋ยวลงมาทักทายหน่อยลงมาทักทายหน่อย
โดดเด้อโดดเด้อ
มามามา
คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักทีว่าไง
มา
ไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็เพราะรู้ดูดี ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่ใจทำไงเมื่อทั้งหัวใจ มันรักเธอ แต่ใจทำไง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณปลายปลายด้วยครับเมื่อกี้ โอ้โห ขึ้นมาแวบเดียว ไม่ไม่ได้ยินเสียงตัวเองร้องเลย ขึ้นมาแวบเดียว
คุณมาทำไมเนี่ยไปมันยังไม่ถึงคิวคุณเลย
เบิ้งเบิ้งกันเด้อเบิ้งกันเด้อ
ไอ้ขาวเขามาบอกเขาพัฒนาหอดคิ้วเขาเจ้าขับลอกกับเขาเสย
บอลูคือกันเห็นขึ้นมากแล้วเออเอออ่อนน้ำ
โอ้
เออ
ตามมารถตู้นะ
อะไรเนี่ย
ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี เป็นไงล่ะ